สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาแต่งหน้าไปปากซอยกันนะคะเอาง่ายๆเนาะคอนเทนต์ง่ายๆไปเดินไปปากซอยนะคะมันก็ ใช้ Maybelline ตัวนี้นะคะใกล้หมดแล้ว หมุนค่ะหมุน หมดแล้วแน่เลยอ่ะ มันหมดแล้วอ่ะ ได้มาแล้วหนึ่งจุดแล้วพอแล้วก็ใส่ชีตรงชีนี่มันขาวมากมัน01อ่ะ เขาให้มาไม่ได้ซื้อเอง เราก็ต้องผสมนะคะเพื่อความ มันจะได้เข้ากับผิวหน้าเรามากมันก็จะได้ไม่โดดมากนะคะแล้วก็ใส่ควบมาร์ค P5 นะคะ เพราะว่า P5 ก็จะหมดแล้วเนี่ย รู้สึกจะมีสำรองอีกกระปุกหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้จำไม่ได้ เกลี่ยๆถ้ากันคนๆเท่ากันแล้วก็ลงเลยนะลงที่หน้าเลยนะคะ อย่าลืมลงบำรุงก่อนนะบำรุงนี้สำคัญมากเลย หน้าเราจะติดดีติดทนถึงจะถ้าใช้แป้งดีถ้าสภาพหน้าไม่ดีก็มันก็ไม่อำนวยกันเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นก็คือเวลา แต่งหน้าก็คือรองพื้นขัดหน้านี่เมื่อคืนก็เพิ่งขัดหน้าไปนะคะ เพราะการแต่งหน้าบางทีเราก็ล้างแป้งไม่สะอาด ฉะนั้นเราก็ การขัดหน้าก็ช่วยได้ เพราะว่ามันจะได้ แป้งจะได้ไม่ไปอุดรูขุมขน แล้วก็ใช้พับกดนะคะ พับก็เก่ามากเลยนะว่าจะไปซื้อใหม่ยังไม่ได้ซื้อเลย กดเบาๆนะคะ กดจนหน้ามันขึ้นเงาอ่ะมัน คือพอเรากดแล้วก็ มันจะสังเกตได้ว่าหน้าเราจะเนียนขึ้นมาก ตอนนี้รอยสิวนะคะแล้วก็ ใช้รองพื้นกดอีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราเกลี่ยหน้าเรียบร้อยแล้วก็เนี่ยเราเพิ่งกดเลยตรงไหนที่มันปกปิดเป็นรอยผิดเป็นก็ พอแล้วไม่ต้องกดเยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวตัวพับจะดูดมากก็จะหายไปกับพับหมด เห็นไหมมันก็หายแล้วจบ ค่ะ นะคะ ก็สำอางไม่ใช่ไม่จริงๆก็ใช้ไม่กี่ตัวเองมันก็นี้ได้แล้ว เดี๋ยวนี้จะลงไฮไลท์ตอนหลังลงแป้งลงเดี๋ยวนะคะลงแป้งก่อน วันนี้จะลงแป้งก่อนแล้วก็ทำเป็นไฮไลท์ เป็นไฮไลท์เป็นแป้งเป็นเนื้อผงหรือแป้งเป็นฝุ่น จะไม่ลงเป็นครีมนะคะอันนี้ใช้คำว่ามาแป้งสีออก แป้งสีชมพูวันนี้ มันจะมีสีเหลืองสีชมพู ที่ซื้อมาแต่จำไม่ได้แล้วมีอะไรบ้าง เพราะว่า ซื้อมา พักหนึ่งแล้ว ลงแป้งไปเลยนะคะ ใครไปทำงานอะไรเนี่ย ข้างบ้าน ทำอะไรเนี่ยเขาเจาะอะไรเนี่ยไม่เจาะอะไรแต่เช้าในวันอาทิตย์เนี่ย นะคะ ไม่ก็ โอ้เมื่อคืนได้ดูบิ๊กแรนมั่งสาวผิวสีมาแรงนะคะปีนี้ สาวผิวสียืนจับมือกันค่ะเมื่อคืนดูไม่จบหรอกค่ะเพราะว่าง่วงนอนมากก็นอนแต่ก็ตื่นเช้ามาดูอีกทีนึง แล้วก็เรามาลงไฮไลท์ตัวนี้นะคะ ใช้แปรงตัวนี้ก็ได้ นี่ก็ลงง่ายนะสวยอยู่นะมันก็ไม่หลอกตามาก เหมาะกับคนที่แต่งหน้าใหม่ๆได้เลยเนี่ย คือมันไม่ขาวอ่ะ มันไม่ขาวโดดเหมือนตัวที่เป็นเนื้อครีม แต่มันอาจจะอยู่ไม่ทนนะ แต่ตัวเนื้อครีมก็อยู่ข้างในเนาะมันอยู่ในแป้งอะไรเงี้ย นี่ก็ แต่งหน้าไปเดินปากซอยเนาะก็เบาๆ ใส่ทุกจุดเหมือนเดิมเหมือนจุดที่นั่นที่ใส่มาก็มือเกลี่ยก็ได้ เพราะว่ามันอาจจะเป็นนิดนึง แล้วเราก็มา ลง shading กัน shading ก็มีตลับเดียวแล้วก็ใช้มาไม่เป็นไรแต่อะไรแล้ว ก็ยังไม่ดังก็ไม่มีใครส่งให้ใช้เนาะก็เราก็ต้องทนใช้ไปก่อน จะซื้อเยอะมากไม่ได้เดี๋ยวมันอันนี้เป็นต้นทุนนะคะ ฉะนั้นเรามีเครื่องสำอางตัวเดียวไม่กี่ตัวเราก็แต่งได้ ลากไปนะครับลากไป โอ้ยตายแล้ว โทรศัพท์ป้าอะไรก็ไม่รู้โทรมาเนี่ย พวกไพ่ไฮโลพวกเจกอะไรเงี้ยเล่นพนันเนี่ย ส่งมาจังในโทรศัพท์เนี่ย ทำอะไรไม่ได้ด้วย นะ น่าเบื่อ เนี่ยแต่งปากสักแค่นี้ก็พอแล้วจริงเนี่ย หน้าก็เรียวแล้วมาค่ะสวยสะพำแล้วว่าก็ไม่มีอะไรแล้ว เห็นไหม ก็ได้แล้วไม่มีอะไรแล้วก็ เขียนคิ้วก่อนนะคะ แล้วก็ไม่เขียนคิ้ว ขั้นตอนการแต่งหน้าก็สำคัญจริงๆก็สำคัญทุกขั้นตอนนะแต่จริงๆคือรองพื้นเราต้องแน่นนะเราต้องรองพื้นให้ดีแล้วก็จะอื่นก็จะตามมา เรากดแป้งให้ลง กดแป้งให้เนียน ก็สวย ยังไม่ได้กันคิ้วนะคะเขียนคิ้วยังจะไม่คมเท่าไหร่นะ จะลองเขียนคิ้วสั้นๆดูซิว่าจะรอดไหม ไม่รอดค่ะ เห็นไหมไม่รอด คิ้วสั้นไม่รอด คืออย่างเงี้ยสวยนะคะแต่คือมันไม่รอดสำหรับเรา เราจะเป็นคนคิ้วกุดทันที เพราะหน้าเรามันยุบมันแบนใช่ไหม คือเขียนปุ๊บมันไม่รอดคุณรู้ว่ามันไม่รอดฉะนั้นเราต้องเขียนให้มันตรงกับบุคลิกเราให้มันเหมาะสมกับหน้าเราเห็นไหมเราจะไปเขียนสั้นๆกับคนอื่นไม่รอด เพราะหน้าเราขมับเราไม่มี ฉะนั้นเราเขียนแล้วก็ต้องดู แต่ก็ยังว่านะบางคนชอบสั้นๆอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่นะก็คือความชอบนะ แต่มันจะดูเหมือนคิ้วกุดทันทีอ่ะ คิ้วคือมันกุดของใบหน้าแต่คิ้วกุดคุณเหลือครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็ไม่สวย แต่ถ้าเราเขียนยาวไปปุ๊บมันก็จะหน้าเราก็จะหวานขึ้นนะมีความรู้สึกเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม คือเขียนยาวเราจริงก็ไม่มีความหมายเลยนะแต่คือมันจะทำให้ มันดูหลอกตา ถ้าเขียนสั้นนี่คือจบเลยนะคะ จบแบบ happy ไม่ ending ด้วยนะ เรียบร้อยค่ะ หัวคิ้วก็จางๆหน่อยไม่ต้องเข้มนะคะหัวคิ้วก็จางๆ แล้วก็ไม่ต้องให้คิ้วชนกันนะคะก็ อยู่ประมาณเนี้ย นี่ก็ได้แล้ว นี่ขนคิ้วจริงๆขนคิ้วสั้นนะ แต่เราปัดแล้วมันขยาว แล้วคนก็จะถามว่าทำไมคิ้วยาวจังแบบใส่ขนตาเหรอ เปล่าค่ะ เห็นไหม แล้วเราก็มาเขียนตากันนะคะ วันนี้ก็ สีอ่อนๆสีเขียวนะคะ สีเขียวอ่อนๆ เราก็ลงรองพื้นไปก่อนนะคะ ใส่เสื้อสีเขียวแล้วก็ลองตาสีเขียวดูนะคะ แล้วก็ สีเขียวนั่นนะคะ ทาเต็มเบ้าตาเลยวันนี้ จะไม่ครึ่งตาแล้วนะคะ เบ้าตาแล้วตัว ละเลงไปเลยนะคะ ตามใจชอบ ละเลงไปเรื่อยค่ะ เดี๋ยวก็สวยเอง แล้วก็มาใช้แปรงตัวเล็กนิดนึงนะคะ ตัวนี้ไหนอะแปรงตัวเล็กฉันอยู่ไหนอะ เขียวเข้มนะคะ จะทำให้ตาดูไบรท์ขึ้นนะคะ แล้วก็ แค่นี้ก็พอแล้ว กรีดตาล่างนิดนึงเพื่อความฉ่ำๆนะคะจะได้ฉ่ำๆ เสร็จแล้วนะคะโอ้เขียนไม่เท่ากันเดี๋ยวเติมให้เท่ากันก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็มาปัดมาครานะคะตอนนี้ก็ใช้ตัวนี้เหมือนเดิม เห็นไหม ทาปุ๊บยาวหนาเห็นผลตาขึ้นมาทันทีหรือเมื่อกี้ไม่เห็นนะ กดตอนล่างแทบไม่มีเลยเนี่ย ลำบากในการปัดมาก แค่นี้ก็โอเคแล้วนะสวยแล้วฉ่ำก็ค่อยปัดไปก็ค่อยปัดไปก็สวยแล้วไหม ตาก็เบลสวยเลยเห็นไหมเราก็มาปัดไอ้นะแก้มนิดหน่อยเราก็โอเคแล้วจริงๆเนี่ย มันไม่มียากเลยอ่ะเห็นไหม นะ สวยแล้วเราก็ทาปากค่ะวันนี้ก็จะเอาสีส้มดีกว่า สีนี้นะคะ เห็นไหมคะก็สวยแล้วเห็นไหม ก็ง่ายๆแต่งหน้าจริงๆก็ไม่ได้นานมากนะคือถ้าเราฝึกบ่อยๆก็แป๊บเดียวเองเสร็จแล้วนะเปลี่ยนรูปหน้าเลยนะจากการ ก่อนแต่งหลังแต่งนี่คือไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมหน้าเปลี่ยนวันนี้ก็จบการรีวิวหน้าแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ